ค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ ในช่วงนี้ค่ะกระแสการออกกำลังกายเนี่ยกำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ
ครับ
อย่างที่ฉันเห็นมี T25
อืม อ๋อครับเห็นสาวๆหลายคนพูดถึงอยู่เหมือนกัน T25 พิลาทิสอะไรทำนองนั้น
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมไม่เข้าใจสักอย่างเลย
เป็นการออกกำลังกายของสาวๆ เพื่อจะให้
อ๋อแบบใหม่รูปแบบใหม่อืมครับ
หุ่นดีนะคะ เวลา พอตอนนี้เนี่ยหน้าฝนอยู่ใช่ไหมคะ ก็ออกกำลังกายกันไปนะคะ พอหน้าร้อนเนี่ยจะได้ออกมาใส่บิกินี่กันเดินสวยๆไงคะคุณอิทธิเดช
แล้วก็หน้าหนาวก็กิน ประมาณนั้นอืมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ดิฉันชอบหน้าหนาวที่สุดเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้น
เฮ้ย
ค่ะดิฉันเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบการออกกำลังกาย
<chuckles> ครับ
แต่ว่าจะให้มาออกกำลังกายแบบหนักๆเนี่ยก็คงจะทำไม่ไหวนะคะ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแค่นี้ทำได้ก็อาจจะเป็นแค่เล่นโยคะว่ายน้ำปั่นจักรยานหรือว่าวิ่งจ็อกกิ้งเอาเท่านั้นเองนะคะพอพูดถึงวิ่งจ็อกกิ้งค่ะสำหรับใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายนะคะ
อืม อืม ครับ
ดิฉันคิดว่าการวิ่งเนี่ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะว่าใครๆก็วิ่งเป็นใครๆก็ทำได้นะคะ ถ้าวิ่งบนลู่วิ่งแล้วเบื่อเนี่ยก็ลองเปลี่ยนไปวิ่งตามสวนสาธารณะดูไหมอย่างดิฉันเนี่ยบางทีไม่มีเวลาก็วิ่งรอบคอนโดเอาค่ะไม่อยากอยู่ในห้องฟิตเนสเพราะว่ามันเป็นห้องสี่เหลี่ยมเราวิ่งไปก็ไม่มีแรงจูงใจนะคะเอาไปวิ่งรอบคอนโดก็ได้เห็นอะไรต่อมีอะไรก็เพลินใช่ค่ะ
อืม ข้างนอกบ้างอืม อืมใช่ครับ อืมเขียวๆเหลืองๆอืมครับอากาศก็ดีกว่าในห้องด้วยนะครับอืมครับผมแต่ตอนนี้ครับชาวกรุงมอสโกประเทศรัสเซียนะครับเขาบอกว่าเขาไม่วิ่งธรรมดาแล้วนะครับเขาเวลาออกไปวิ่งเนี่ยเขาบอกว่าจัดการแข่งขันกันเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่ว่าต่างคนต่างวิ่งกันไปนะครับแล้วก็ไม่ใช่วิ่งแบบพวกมาราธอนหรือว่ากีฬาสีอะไรนะครับแต่การเป็นการวิ่งแบบว่าจ็อกกิ้งหนีซอมบี้หรือว่าผีดิบนั่นเองนะครับคนจัดเนี่ยเจ้าของแนวคิดนี้นะครับเขาบอกว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 อืมค่ะ อืม ค่ะ
เป็นผู้หญิงเขาบอกเธอบอกว่าเธอกับเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบวิ่งมากออกมาจ็อกกิ้งทุกวันเลยนะครับตามสวนสาธารณะในกรุงมอสโกวิ่งไปวิ่งมาหลายครั้งเนี่ยมันบางทีก็รู้สึกว่าแม่มันไม่ค่อยจะ
ค่ะ ค่ะ
สนุกสนานสักเท่าไหร่บางทีก็เบื่อนะครับหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊เบื่อเหมือนกันนะไม่อยากจะวิ่งแล้วนะครับไม่ชอบเลยทั้งที่เขาบอกว่าอยากจะให้ออกมาวิ่งกันเยอะๆเพราะว่ามันเป็นการออกกำลังกายที่ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับเธอก็เลยบอกว่าเอ๊จะทำยังไงล่ะเพื่อที่จะจูงใจนะครับให้ผู้คนเนี่ยออกมาวิ่งกันมากขึ้นกว่านี้
อืม ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะก็คิดกันไปคิดกันมาก็ออกมาเป็นงานนี้นะคะที่เขาตั้งชื่อมันว่า
ครับ
Charm Run นะคะผู้ร่วมงานเนี่ยสามารถที่จะสมัครเป็นได้ทั้งซอมบี้หรือว่าผู้วิ่งหนีซอมบี้ก็ได้นะคะ
อืม คืออันนี้เริ่มแล้วว่าเขาคิดออกแล้วว่าอ่ะคราวนี้ไม่วิ่งเฉยๆแล้ววิ่งหนีผีกันดีกว่านะครับอืม
อืม ใช่ค่ะคิดออกก็จัดงานนี้ขึ้นมาเลยค่ะจะได้สนุกสนานกันนะคะคนที่สมัครเป็นคนวิ่งหนีเนี่ยก็จะได้รับริบบิ้น3อัน
ครับ อืม ครับ
ริบบิ้น3อันเนี่ยแสดงถึงชีวิตที่เรามีอยู่ก็คือเรามีทั้งหมดใช่ค่ะเรามีทั้งหมด 3 ชีวิตนะคะ
อ๋อเหมือนเล่นเกม อ๋อครับผม อืม
เราก็วิ่งไปค่ะวิ่งหนีซอมบี้ซอมบี้ก็จะวิ่งไล่เราไปนะคะ
ถ้าโดนจับ
ทำยังไง ทำยังไงก็ได้นะคะไม่ให้โดนจับ
ไม่ให้เสียริบบิ้น
ถ้าเกิดสมมติโดนจับก็จะโดนเอาริบบิ้นไปคือซอมบี้เนี่ยเขาจะวิ่งมาเขาไม่ได้วิ่งมาทำร้ายเรานะคะเขาจะวิ่งมาขโมยริบบิ้นเราค่ะ
อืม หนึ่งอัน ขโมยริบบิ้น อ๋อครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าโดน ดึงริบบิ้นไปทั้งหมด 3 อันเนี่ยก็เท่ากับว่าเราตายหมดแล้วไม่มีชีวิตแล้วก็ต้องออกจากการแข่งขันไปค่ะ
ตาย ออกจากการแข่งขัน โอ้โหครับผม
สำหรับคนไหนที่สมัครมาเป็นซอมบี้นะคะก็มีหน้าที่วิ่งไปขโมยริบบิ้นนี่แหละค่ะจะวิ่งยังไงก็ได้นะคะซิกแซกตะแคงซ้ายตะแคงขวาหรือว่าจะไป
อืม โอ้โห
เขาเรียกว่าหมอบแอบอยู่ตรงไหนก็ได้
อืมแล้วก็โจรออกมาก็ยังพอได้อยู่
ใช่ค่ะกระโจนออกมาเพื่อที่จะขโมยริบบิ้นของเขานะคะคนที่วิ่งหนีเนี่ยก็จะต้องเขาเรียกว่าใช้พละกำลังพอสมควรแหละที่จะต่อสู้วิ่งซิกแซกไม่ให้โดนซอมบี้จับ
ครับผม <coughs> ครับ อืม ครับผม
นั่นเอง
โอ้ครับผมก็เห็นเขาบอกว่าคนที่จะแต่งเป็นเล่นเป็นซอมบี้เนี่ยไม่ใช่คนวิ่งหนีเล่นเป็นผีดิบนี่นะครับเขาบอกต้องมาก่อนเพื่อนนะคือไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วก็วิ่งได้เลยบอกว่าเป็นผีดิบอะไรอย่างนี้ไม่ได้ต้องแต่งหน้าแต่งตัวก่อนนะครับมาก่อน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
พิธีหรือว่างานเนี่ยจะเริ่มอย่างน้อยๆชั่วโมงหนึ่งเต็มๆนะครับเพื่อมาแต่งตัวแต่งอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถึงจะมีสิทธิ์วิ่งไล่จับคนนั่นเองนะครับวิธีนี้เขาบอกว่าโอ้โหจะทำให้ผู้ที่ออกมาจ็อกกิ้งเนี่ยสนุกสนานมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสมัครเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นคนวิ่งหนีหรือว่าเป็นคนวิ่งไล่นะครับได้ทั้งนั้นการจัดงานครั้งนี้ก็ทำให้คนเนี่ยไม่ชอบวิ่งนะครับอยากจะมาร่วมสนุกมากขึ้นก็ออกมาวิ่งกันถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วก็ได้ความสนุกไปด้วยในตัวนะครับโดยระยะทางในการวิ่งทั้งหมดเนี่ยเขากำหนดไว้ไม่ไกลนักนะครับก็คือ 5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับจะหลบจะหลีกจะวิ่งไปทางไหนก็ได้จะกระโดดลงน้ำก็ได้นะครับถ้ากลัวผีขนาดนั้นนะครับทำยังไงก็ได้ให้เอาชีวิตรอดแล้วก็กลับมาพร้อมมีริบบิ้นอยู่ในมือด้วย
ค่ะ อืมค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ อือหือ ค่ะ ค่ะแหมแค่ดูจากภาพนี้ก็น่าสนุกแล้วนะคะ
สนุกดีนะครับ
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้วิ่งแบบเหมือนเอาเป็นเอาตายทำร้ายกันอะไรแบบนี้นะ
คือรู้กันนะฮะว่าอ๋อไอ้ผีเนี่ยผีปลอมนะครับแต่ก็วิ่งเพราะมันเวลาเราเล่นกับเพื่อนเวลาเล่นไล่จับเราก็สนุกก็ทำนองคล้ายๆกันนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะผู้เข้าร่วมแข่งขันคนหนึ่งนะคะเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูหนังผีมากๆเลยชอบทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับผีหรือว่าความน่ากลัวนะคะแบบอ่านหนังสือการ์ตูนอะไรก็เอานะคะ
อืมครับ อืม ครับ
โดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับซอมบี้เนี่ยเขามักจะชอบเป็นพิเศษเลยค่ะพอได้ยินว่ามีการจัดงานนี้ขึ้นนะคะก็มาสมัครอย่างไม่ลังเลใจเลยค่ะสมัครเป็นผู้วิ่งหนีก่อนตอนแรก
อืมครับ อืมครับผม อืมครับ
ในตอนแรกเขาบอกว่าขอเป็นผู้วิ่งหนีก่อนแล้วกันนะคะอยากจะโดนซอมบี้จับกินเหมือนในหนัง
อืม โอ้โหครับผม
เขาบอกว่านี่เป็นโอกาสดูจากในหนังมามากแล้วนะคะนี่เป็นโอกาสเดียวที่จะสามารถที่จะมีซอมบี้วิ่งไล่ตัวเองในชีวิตจริงได้นะคะก็เลย
อืม ครับ
มีการมาเตรียมพร้อมเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่ารอดตายมาเนี่ยก็จะคิดจะเขาจะมีความภูมิใจว่า
อ๋อครับ
สามารถที่จะรอดหรือว่ารับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยไม่กลัวแล้วนะคะหนีซอมบี้ได้ทุกอย่างก็โอเคสำหรับเขาแล้วค่ะ
หนีซอมบี้มาได้ อืม อืมครับ อืมครับเห็นอย่างนี้ก็อีกมุมหนึ่งก็อาจจะมีความวิตกกังวลนิดๆเหมือนกันนะครับกับพวกที่ฉวยโอกาสนะครับต้องระวังให้ดีของบ้านเขานี่ก็หวังว่าคงไม่มีนะครับบางคนเนี่ยเป็นมิจฉาชีพเฮ้ยปลอมเป็นผีดีกว่าวิ่งไล่จับอะไรขโมยของบ้างทำร้ายร่างกายบ้างอะไรอย่างนี้นะครับครับงานนี้นะครับเขาบอกว่าเพิ่งจัดหมาดๆนี่แหละนะครับมีคนสมัครถึง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
500 คนเลยนะครับมาร่วมวิ่งไล่วิ่งหนีกันอย่างนี้นะครับทางผู้จัดเขาบอกโอ้โหดีใจมากๆเลยที่เห็นคนเนี่ยกระตือรือร้นนะครับแล้วก็มาร่วมงานกันมากกว่าที่ตั้งใจเอาไว้ซะอีกนะครับ
ค่ะ
เมื่อผลตอบรับดีแบบนี้ครับเธอบอกว่า จะจัดงานเนี่ยต่อไปปีหน้ามีแน่นอนนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าไม่ใช่เฉพาะปีหน้าก็ปีต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็จะจัดเป็นธรรมเนียมเลยเป็นประจำทุกปีเลยขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะจริงๆก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะคะเอามาให้ผู้คนออกกำลังกายกันบ้านเราน่าจะเอามาทำบ้างนะคะอาจจะไม่ต้องหนีซอมบี้ก็ได้อาจจะเป็นหนีกล้วยตานีหนีผีตานีอะไรแบบนี้ไหม
นั่นน่ะสิครับ อะไรก็ได้ครับแค่แต่งชุดธรรมดานี่แหละครับแล้วก็เขียนป้ายว่าเจ้าหนี้นะครับแล้วก็วิ่งกันไปโอ้โหรับรองวิ่งกระจายเลยนะครับ <laughs> เอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดของเกาะกระแสโลกในวันนี้นะครับเรามีข่าวประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะครับเกาะกระแสโลกของเรานะครับจะไปอยู่ที่ในรายการเจาะเกาะติดแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่สัปดาห์หน้าเลยนะครับวันจันทร์
<laughs> โอ้โฮค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมใช่ค่ะ ทางช่องเจ็ดสีนะคะ ค่ะ
ตี 1 ถึง ตี 1:30 นะครับ
ค่ะ
เราสองคนพร้อมกับเจาะเกาะกระแสโลกเนี่ยก็จะไปปรากฏตัวอยู่ในช่อง 7 แล้วล่ะคราวนี้นะครับใครที่เป็นแฟนนะครับเชิญติดตามรับชมได้เลยนับตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับวันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้วล่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะคะดิฉันแล้วก็คุณอิทธิเดชเนี่ยขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามกันมาโดยตลอด
เอาละครับ ครับ ครับผม
นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ